บทที่14บทส่วนมหาสมัยสูตรเอวังเมสุตังเอกังจอมายังพระควาสังเกตสุวิหารติกะปียวัฒมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเกนะสังติงปัญจมารเตหิพิขุสัตเตหิจพเทหิวะาอรหันเตหิทัตชะหิจารูกาธาตุหิเทวตาเยภูมเยนะสันนิปฏิตังุนติพระควาตังทัชนายพิขุสังขสะอาทาคูจัตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตธโหสีอัยังโหพระควาสังเกตสุวิหารติกะปียวัฒมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเกนะสังติงปัญจมารเตหิพิขุสัตเตหิจ อหรหันเตหิทัาหิจารลกาธาตุหิเทวตาเยปุมเยนิสันินิณสันิปปติตาหงตีพระควนตังทัศนายะพิขุสังฆาสาย,ยานูนะมายมปีเย,ยนะพิขาว แตนุปะสังกะเมยามะอุปัสังกะมิวะพระขวัตูสันติเกปันติกาคาถาพาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยยาถาปีรามาพระละวาปุริโสสัมมันทิตังวาพาหางภาษาเลยปภาษาทิตังวาพาหังสัมมิเชยวะเอวาเมวาสุทาวาศีสุเทวาสุอัตระหิตาพระววโตปุระตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาพระวันตังเอปะพิวาเทวาเอกัมตังอาจังสุเอกามตังทิตาโคเอกาเทวตาพระขวัตสันติเกมังคาถาพาชิ มหาสมัยโยปะวะนันมินเทวกายาสมาคตาอาคาตามหายมังตมสมัยยังักขิตายะวะอาปาลายิตาจังคันติอัตโคปาลาเทวตาพระขวตูวสันติเกิมังคาทาคภา,าสิตลัลพภิกะโวทะมาหะหะทะหังสูตรยิตตังอตัตโนุชุกามังสูสารทีวะเนตานิคะเฮวาอินทรลายานิลักขันติปันทิตาติ อตโคปราเทวตาระข่าวโตสันติเกอิมังคาถังคาพาสีเชวาคีลังเชวาปะิคังอินทขีลังอูหัจะมาเมชาเตจะรันติสุทาวิมาลาจะกุมมาตาสุทันตาสุสุนาคาตีอตาโขปราเทวตาปาข่าวโตสันติเกอิมังคาถังาพาสีเยเกจิพุทธังจรลนังคาตาเสยนาเตคามีสันติอัปปายาภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายยัง ปาริปูริสันติเตียธะโขพะคขวาพิขวามันเตสิเยปุมเยนาพิฆเวทัสสัสุโตกาธาตุสุเทวตาสานิปติตาหุนติตถาคตังทัศนายพิขุสังฆสสะเตยปิเตพิฆเวอาหิสุอาทิตามันทานังอรหันตูสัมมาสัมพุทธาเตยสัมปิพะคขันตานังเอตัปปรมะเยวะเทวตาสานิปติตาอาหิสุงเสยัทาปิไมหังเอตตละหิเยปิเตพิฆเวพระวิสันติอนาคตะมันทานังอรหันตูสัมมาสัมพุทธาเตยสัมปิพะคขันตานังเอตัปปรมะเยวะเทวตาสานิปติตาพระวิสัันตติิเเยถาปไมหหงอะ าจิกิสามีพิฆเวเทวกายานังนามมมิกิตยิสามีพิฆเวเทวกายานังนาไมมิเทศิกสามีพิฆเวนามามิกิตยิสามีพิฆเวเทวกายานังนามมมิเทศิกสามีพิฆเวเทวกายานังนามมิตังสุนาทาสาตุกังมณัสิกะโลทะภาวิสามีติเยวังพันเตติขู่คูพาขวาโตปัญจ่ายสสุงพระควาเอตตัทธวจะสีโลกัมมนุตกสามียถาภูมิมาตัสสิตายสิติคันทะปพลังปรหิตตาสมาฮิตาปุธุสีหาวัสลีนาโลมา โลมาหังสาสา,สาพ,พัมพิโนโอทาตามะานาสาพุทธาสวิปะ สันนัมานะวิลาพินโยปัญจสติยันวาวันีกัปีละวัตวีตตมันจะยิสัทธาสวะเกศรณะเนรเตเทวกายายพิกันตาตีวิชานาถพิเกวเตจ่าบามังกะลุงสุวะพุทธศาสนารังเอเตสัมปาสุตุระหูยานังอมานุสานัทัสนังาภิเกสตามัทักสุงชาหัสังอัฏฐสันตลิงสตังเอเกสหัสานังอมานุสานามัทักสุงภิเกนันตามัทักสุงทิสาสภะสภะพุชาอหุตัจ่าสัมภาอภิญญาญาวาว่ากิวานาจ่าคุมาตตูมันจะยิสัทธาสวะเกศรณะเนรเตเทวกายายพิกัรตาต ตาเทวิชาณธาภิกกโวเยโมงกิตายิสามีขีลาหิอนุปปภูสูสันตหาสหัสาวายาขาภูมากะบปีลาวทว่าอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโนยะสัตยนุโมทัมนาพิการมูพิชุนังสามิติงว่านางเชชัชาชาหาสาเหมตายขานานะต่วันนีโนอิุิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยะสัตยนุ โมทัมนาพิกามุงพิกจุนังสมิติงว่านังสัตตาคีลาติจหาสายะขานานะตาวันิโนยิติมันโตชุติมันโตวัฒนะวันโตยะสาชินงโมทัมนาพิกามุงพิกจุนังสมิติงว่านางอิเจเจโสสัหาสายะขานานะตาวันิโนยิติมันโตชุติมันโตวัฒนะวันโตยะสาชินงโมทัมนาพิกามุงพิกจุนังสมิติงว่านางเวสามิตาปัญจสัตยาขานานะตาวันิโนยิติมันโตชุติมันโตวัฒนะวันโตยะสาชินงโมทัมนาพิกามุงพิกจุนังสมิติงว่านางภูมิโลราชัยขะหิโกเวปุษาสิ ปะยิรูปัสติภูมิพิโรราชฆาหิโกโศปะคะสมิติงวันนางปุริมาจ่าที่สังราชาอัตตะทะตะลัตโธปจาสติคัมทัพานาอธิปติมหาราชายาสัชิโชปุตตาปิตาสภาโวทิ่จมามหาพลาอิทีมันโตชุติมันโตวัฒนะวันโตยาสเโนุวัฒนานาภิกขามุงพิชุนังสมิติงวันนางทักขินาจ่าที่สังราชาวิโรต่อปจาสติภูมิพานานาอธิปติมหารายายาสัชิโชปุตตาปิตาสภาโวอิทินามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัจเจโนมธมานาพิกามุพิกชุนังสัมมิติงวันังผัดชิมัจยังที่สังรรชาวิลูโคปัาสตินาคานังอธิปฏิมหาลายายสัจิโตปุตตปิตัสสภาววยิชินามามหาพะลายท่มันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัเโนมธมานาพิกามุพิชุนังสัมมิติงวะนังอุตตราจทที่สังราชากุวโลตปัสสาสติยคานังอธิปฏิมหาลายายะสัติโตปุตตปิตัสสภาวโวยิชินามามหาะลายอิทิมันโตชุติมันโต นยาวิล <an> ุนหกุอิปักชีเมนะวิลูปักโขกูเวโลอุตลังที่สังจัตตาโรเตมหาราชายสมันตาจัตุโลทิสัททสศมานาอาจารสุวานีกปีละวัทเวเตสัมมายาวิโนทาสาภูวักยานิกาสตถะมายากูเวนเกทุวิเฮนวิเพียนทุวิภูจัวิภูโตจหาจันตโนกามมเสนโทจกคินุนิมันทูจะปนาทโอปะมัทจะเทวสสูตจัมาตาริจิตาเสโนจัคันทัโพนาโลราชาชโนสะโพ อาคูปันเจสิคูเจวะติมพะรูสุริยวัชสะเอเตจลีจัราชานุกันทภาสหราชุพิโมทนาพิการมูพิคุนังสัมมิติงวะนังอัตคูนภะนาคาเอเวสาลาสหตัชกากัมพัสัตตลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาลัทธาจัอาคูนาคายะสัสเชโนเอราวันโนมหานาคูสุปะคาสัมมิติงวนังเยนาคาราเชสหัสหาสลันติทิพาชิชาปะขีวิสุทธะจักคูเวเฮเวหายาสั เทวะนะมัทฐปต,ตาจิตาสุปนาอิติส,ตสนามังอภิยันตานาครา,าชานนมาสิสุปนันโตเขมากาสิพุทูธสันหาหิวจาหิวยาหิยายนานาคาสุปนาสะละนะมังมะกังสุพุทังชิตาวชิลหะเทนะสาม,มุตังอสุราชิตาพา,พาตาลวาส วัดเสตีที่มันตุยสัชโนุสการะกัญชามหาปินมาอสุรธานเวขาสเวปจิตติสุจิตติจาปหาลาโทนมุจีจาหาสัตตาภาลิปุนตานังสามเพวโรนามกะสันนางหิวาพาริงเสนางนางหูพัธามูป่าค้มูสัมายูธานิพันธันเตวิกรนางสัมิติงวะนัง พระโพชฌเทวาปฐวีจ่าเตโชวายโยตถาคัมุัวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายาสาสหาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสทินุทเสเตธัสสะทักายาสพินานาตวัญญูนุยเช่นโตเชติวันตวัตนาวันโตยาสทินุมาธามนายวิกามุปิชุนังสมิตอิงวันัง เวทูจเทวาสารีจัสมาจัตุเวยมาจัทธสุปานิสาเทวะจันทมาคูปุรัชิตาสุริยะสุปานิสาเทวาสุริยะมาคูปุรัชิตานัขันตานิปุรักที่วะอาคูมันทวะลาหกะวะสุนังวะสาวูเสตูสังโกปะคาปุริทัตโททัเสตทัสสะทักกายัสเปนานาสัวานิโนอินทมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยะศาเชนุบุทัมนาภิกกรรมมุภิกขุนังจามิติงวะนังอาทาคูสาวูเทวาชชลามาขีสิขาิวะอาลิธากาจัโูชาจัโอปาปุพะนิภาสีโนวัลุนาสหธรรมา จะอัจจุตตาจะอานิชกาสุเลยะลูจีลาอาโคอาโควะสะวะเนสศโนทัศเตทัศทักายาสะเพนานะจาวะนิโนยิมาตัวชุติมันตัววัฒนาวันตัวยะสะชิโนมาถ้ามาไนพิการมุพิคุนังสัมมิติงวะนังสมานามหาสมานามนุษสามนุสุตตมาคีธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาธาคมหามหาโย เทวเยจะโลหิตะวาสิโนุปราคามหาปราคาอาคูเทวายะสัสโนทัสเติทัสทักกายะสเปนานะตาวันิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัวธนวันโตยะสัตโนงมธมอนาภิกามุพิคุณังสามีหนึงไมนังสุ สุกากะลุมหารุณาอาคูเวคานาสาัสหะโอคาโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวายวิจักขนาสาทามันตาหาลักชามิสกาจายัสสเชนุนัตยังอาคาปชุนูโยทิสายสหะวันเถพิทัสศตีทัสสากยาจเพนานัตะวานิโนที่มันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสเชนุวมานาปิอมุภิกขุนังสามิติงวังเคมิยาดุสิตายามาทัศกาจายัสสเชนุสัพพิตการามาเสถาโชติมามาโทตินามาจะอาสวานิมะนะ นิมมานะละติโนอาคูอัฐาคูปะละนิมิตาทัสเตสชตาะกายาสเพนานะต่วันิโนที่มันโตชุติมันโตวัฒนาวันโนยะสชาโนะถ้ามานายปิการมุงพิกือนังส่วจริงว่านังสันเทตีจะเทวานิกายาสเพนานะต่วันิโนนามันวะเยนะอากันฉุงยันเยจะเลทะสัตทิสาสหปตุส ชาติมัคคีลังโอคตินนะมะนาสวังชักเคมีมมคะตะลังนาคังจันทะวะอสิตาติตังสุรันมาปะละมัตตูจับปุตตตอิทธมามัตูสหาจาันนังกุมาลูติสูจานสูปะคะสมิตริงวะนะสหารัมมาลูกานังมหาลัม,มาพิตฐิติอุปป,ปันูชุติมัตตูพินมากายโยยะสังสิตุทัศเสถาสระอาคูปัญเจวะกะ สวัตติโนโตเตสัจจมัทธ,ธตอาคาหาลิตูปาร,ริวาลิตูเตจะสมเพเอพิกันเตสินเทเทเวจะลัมมะเกมาลเสเนียพิการมิปัญจสัตหาสามันที่อย่างเอถทา,ทา,ทา,ทาทันแทหาพัทธถาลาเคนะฟันธมตุโวสมันตาปาร,ริวาลเลเลถามาโวมุจ,จิถะโกจินังอิติตัสสะมหาเสโนโูกันหัง หาเสนางอเปสยิปานินาตะละมาหัตจะสลังขัดกัดวานาภัยระวังยะถาปวิสกูเคตูสันานายันตูสวิชุกูเตตถา,าสูกปัจจุทาวันติสังกูโูอาศัยยังวสตัดจ่าสัมพังอภิญญา,าวะวาคีวานจาจักภุมาตะตูมันจะยิสถาสาวเกสละเดนเดันเดเมลเสนนาพิกันตาเตวิชานาถพิฆโว เตจะอปะมามกะลุงสุวาพุทธศาสานังวิตาลักยาเหตุปะกามงเนสังกุโชมังปีปัญเชย,ยุงสัมเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายัสัส,สินโนโมทันติสหพูเตนิสวากาเตชะเนสุตาติบทที่สิบห้ามงคลจักรวันใหญ่สิริที่แต่มติเตโชชะลัสิิธิมหิทธะมาหาคุณาปลิมิตะปุญญทิกาลสสะสัมพันตาลายานิวารณะสะม,มันทะสภะขบวตุอรหันตุสัมา,า,าส,มมสัมพุทธสะ ฟังสิงสัมมาหาปุริลักขณานุภาเวนะอสียาน,นุภยันชนานุภาเวะนะอาจุจะ ตละมังลานุภาเวนะฉัมพันละนาลังชยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสปัลลมิตานุภาเวนะทัะอุปาามิตานุภาเวนะทัศปรลมตถปานมิตานุภาเวนะสีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพระลานุภาเวนะเฉยยธรรมานุภาเวนะจตุลสีติสะ หัตสะธรรมะขันธานุภาเวนะนาวะโลกุตตะละธรรมานุภาเวนะอัตถางขีกะมังคานุภาเวนะอัฏฐสมาปันธิานุภาเวนะฉะสะวิญญาณุภาเวนะจะตุสัญจะยานานุภาเวนะทัะภรรยานานะยานานุภาเวนะสัมพันยุตตะยานานุภาเวนะเมตากรุณามุทิตาอุเบกานุภาเวนะสัมพันตะลิตตานุภาเวนะปะละตะนัตยะละ นานุภาเวนะตุยหังสัมภาโลคโสกุปทะวะทุกขโทมะนัสุปายาสาวินาสันตุสัมภาอันตรายาปิวินาสันตุสัมภาสังกัปปาตุยหังสมาชีจันตุทีคายุตาตุยหังโหตุชาวาชิตาชีเวนะสมังคีโกโหตุสัมภะทาอากาสปัตตะวะนาภูคังคามหาสมุตทาอารกขกาเทวตาจะททาตุมีอนุรักษันตุ พระวันตุสัมผัมังคลังลกขันตุสัมภะเทวตาสัมภะสัมผานุภาเวนะสัทตาสุนตีพระวันตูตีพระวันตุสัมภัมังคลังลกขันตุสัมภะเทวตาสัมภะสัมขานุภาเวนะสัทตาสุนตีพระวันตูตีพระวันตุสัมภัมังคลังลกขันตุสัมภะเทวตาสัมภะสังฆานุภาเวนะสัทตาสุนตีพระวันตูตีนาขตายะขาปูตานังปาปะขานิเววาลนะปาริตตสานุภาเวนะหันวาเตสังขุตเวนะขตายะขาปูตานังปาปะขานิวาลนะปาริตตสานุภาเวนะหันวาเตสังงุทเวนนะะะตาายขขัปป นิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันวาเตสังกตเวบท 16, ที่1ิพันเทตละคาทาถาอติตานาอาวาคะเมยนันปติ นปติกังขีอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทตีทำประหินันตังอปัตตาจาอณาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอลา์ไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปัตนจายโยทำมังตถาตถาวิปัสสติอาสังหีลังอสังคุปังตังวิธามะนุรูหิเยก็บุคคลใจเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนเงยนไม่ควนแกงในทำทำนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญทำนั้นเเนนนือองงงงให้ปปปลกกกต่าาาชชววิจมมัััสุ พึงทำความเปลี่ยนเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพุ่งนหิโนโูสังฆะลันเตนะมหาเสนนะมัจจุนาก็พเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ยันย่อมมีไม่มีแกเ่เราทั้งหลายเอวังวิหาวิมาตาปิงองหูรัตามาตันติตังเวพัตเทกะรัตตติสันตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีลาตินกันเลยไม่ประการชนิแล บทที่สิบเจ็ดอภินปัญจเวกขนาปาเถชรลาธรรมเหิชาลาอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธรรมเหิพยาทิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมูหิมรณะอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ัพเพหิเมปิเยหิมนาเยหิมานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดภาคจากของักของเจริญใจทั้งสิ้นไปการมังศักกรรมหิกรรมมาทายาทกรรมมายูนิกรรมมาพันธุกรรมมาปฏิ สารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแนนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกำมังกะลิสามีกัลยาณังวาปะกลงวาตัสสาทายาธาพระวิสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมสืบไปเอวังอับเหหิอภินหังปันจเวกีตะพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอนยะ่างนี้ hey. ทุกๆวันเพืิน